สวัสดีครับอยู่กับผม Boy Excavator นะครับ ในคลิปนี้ผมพา FC มารับชมนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ขุดสระนะครับอันนี้คือเปิดเอาไว้เลนนะครับ เป็นหลุมเลนนะทุกคน ถามว่าทำไมเปิดใหญ่แท้นะครับใหญ่กว่านี้อีกนะฮะอันนี้เพิ่งเปิดได้หน่อยเดียวก็เลยมาถ่ายคลิปให้ได้ดูกันนะครับใหญ่กว่านี้อีกเพราะว่าเลนเยอะมากนะครับ เลนเยอะมากเป็นบ่อเก่านู่นนะบ่อโบราณนะครับอยู่ข้างล่างนู่นนะฮะ ต้องทอย เลนนะฮะออกมาจากข้างล่างนู่นนะ เห็นคนงานบอกว่าเลน น่าจะท่วมหัวขนาด น้ำหนักคนแค่นั้นนะยืนท่วมหัว แล้วลองคิดดูว่ากดบุงกีลงไปมันจะมิด ไปถึงขนาดไหนนะผมคิดว่าน่าจะประมาณมี 3-4 เมตรอะไรเนี่ย ก็เลยต้องขุดบ่อดักเลนใหญ่ๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่า ขุดแล้วมันไม่พอเดี๋ยวขุดที่หลังลำบากนะครับเพราะว่าเลนมันเยอะแล้วมันเต็มแล้วนะฮะ ก็เลยเราต้องวางแผนไว้ล่วงหน้าเลยให้ดีนะฮะ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานแปลงนี้ด้วยนะครับ ค่อนข้างจะความยากนี่ผมให้ไปเลย 100% นะครับ ลูกที่แล้วนี่ยังแค่ 70แต่นี่น่าจะ 100% เพราะว่ามัน และดูแล้วมีน้ำออกเยอะด้วยแล้วก็ดินก็ข้างล่างอย่างที่คนเห็นเนี่ยดูดินเป็นทรายมันปูนะฮะ ดินพวกนี้มันโดนน้ำไม่ได้นะครับโดนน้ำ มันจะเป็นเลนเลยทันทีนะครับ ดูซิว่าเรา จะจมไหมงานนี้ <laughs> ยังไงก็ฝากดูติดตามดูเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ว่าเราจะรอดไหมงานนี้ขี้เลนเยอะมากนะฮะ <laughs> ยังไงก็ ดูเป็นตัวอย่างก็แล้วกันนะฮะ ต้องเปิดใหญ่ๆเลยนะครับ หลุมเลน เพราะว่ามันค่อนข้างจะ เลนเยอะนะฮะ ก็อย่างคลิปเมื่อเช้านะครับที่ลงไป ปอกทุเรียนนะครับใช้ไมโครปอก ก็มันเป็นทุเรียนอ่อนนะครับทุกคน มันเป็นทุเรียนอ่อนเพราะว่าที่ผมต้องขุดสระเนี่ยมันเกะกะอยู่2ต้นนะครับ คนงานเขาก็เลยโค่นออกนะกินไม่ได้นะครับขนาดคนงานเขายังไม่เอาเลยเขายังทิ้งเลยนะฮะ เจ้าของเขายังไม่เอาเลยนะฮะก็เลยเอามาทำคลิป ทุบทุเรียนเล่น <laughs> บางคนก็ไม่รู้ดราม่าบอกโอ้ ทำไมไม่เอามาให้ กูกินมาอะไรเงี้ย เปล่าเลยนะมันเป็นทุเรียนอ่อนกินไม่ได้นะ ก็อย่างว่านะครับการมีประสบการณ์มันก็ดีตรงนี้นะฮะ เวลาเรามาดูแล้วเราประเมินออกว่ามันควรที่จะทำแบบไหนยังไงนะฮะ เราประเมินออกว่าเลนมันเยอะแค่ไหนนะครับปริมาณเลน เราคำนวณได้นะครับการยืนการคันขนาดไหนคันก็ต้องใหญ่ขนาดไหน นี่ก็คือการมีประสบการณ์นะครับ แต่คนไม่มีประสบการณ์อย่างเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนคือทำไม่ได้เลยนะงานลักษณะนี้เนี่ยอันนี้คือพูดถึงตัวผมเองเลยโดยตรงเลยนะครับทำเป็นมาก่อนเนี่ยคือมาถึงปุ๊บ ตายแล้วทำไงวะเนี่ยงานยากเมื่อเกินกลับไปคิดนอนไม่หลับเลยผมจะทำยังไงวะ เราก็ไม่อยากให้คนอื่นเข้ามาตามแก้ตามช่วยมันเสียหน้าด้วยอะไรด้วยแล้วก็เกรงใจคนอื่นเขาด้วย อย่างว่าตอนนั้นประสบการณ์เราน้อยอ่ะ เราทำหลายๆปีหลายๆปีเข้านะครับงานมันสอนเราเองนะ บ่อนี้ไม่ผ่านอีกบ่อนึงก็ต้องผ่านแหละอีกบ่อนึงไม่ผ่านบ่อลูกแรกไม่ได้บ่อลูกสองไม่ได้บ่อลูกสามก็ต้องมีลูกสามลูกสี่ลูกห้านะครับ มันก็ต้องอยู่ที่ความพยายามของเราด้วยนะความอดทนของเราด้วยนะก็ จังหวะโอกาสด้วยนะครับ บางทีก็ความพยายามแต่ไม่มีโอกาสก็ลำบากเหมือนกันนะ มันมีปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ เดี๋ยวจะลงให้ดูเรื่อยๆนะครับทุกคนนะยังไงก็ฝากติดตามเป็น EP EP แล้วกันนะฮะ กดดูตั้งแต่ EP 1อะจะถ่ายลงให้ด้วย ว่างานไปในวิธีการทำยังไงแบบไหนผมจะอธิบายละเอียดนะฮะสำหรับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆคนไหนที่เป็นอยู่แล้วก็ต้องขอโทษล่วงหน้าด้วยนะสำหรับอาจารย์ที่เข้ามาดูนะครับ เดี๋ยวจะว่าผมว่าหน้าอวดขี้คงขี้คุย ถ้าผมไม่คุยมันก็โดนด่านะ คุยมากก็โดนด่าถ้าไม่คุยก็หาว่ากูเนี่ยไม่อธิบายอะไร